สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Rockman X DiVE กันนะครับผม คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ Rockman X ไหม มาท้าทายกันดีกว่า เล่น X กับ Buster เท่านั้นนะครับ โดยเราจะเล่นจาขอบนะครับผม เลเวลไหนก็ได้บวกลบ 5% ของ Total Power นั้นนะครับผม เล่นให้ผ่านและแชร์วิดีโอในโพสต์นี้กันเลยนะครับ ทุกคนจะได้ปรบมือให้ กิจกรรมที่ไม่ได้มีรางวัลอะไรนะครับผม แค่โชว์ขิงกันเฉยๆนะครับ ก็ผมอาจจะต้องลองเล่นสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เข้าร่วมเขาหน่อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะเล่น Rockman นะครับผม ด่านไหนนะครับ แล้วก็ชนะหรือเปล่า เดี๋ยวไปตามชมกันครับผม
X 行きます。行くぞ。レディー。
X 行きます。
負けられない。